ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันครั้งที่2นะคะกับภารกิจ Big Surprise นะคะจับต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมาย
มาทำงานผิดประเภทนะคะ
ทำงานผิดประเภทนะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปรากฏว่า ผิดประเภทก็เลยทำการจับ นะคะแล้วก็
พี่คะถือกระเป๋าหนูหน่อยเดี๋ยวหนูขออนุญาตพูดสิก่อน
เจ้าหน้าที่ มา
เอาไปโรงพัก ของคันรถตู้นะคะวันนี้
นี่นะคะ นี่นะคะว่า
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เราอยู่กันที่ตลาด ดังกลางกรุงค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะคะก็ เป็น เจ้าของร้านนะคะพร้อมกับ ชาวต่างด้าวกำลังเก็บ ของกันนะก็ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ บริเวณพื้นที่ที่เขาเช่าอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเอกชนนะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยได้มีการตรวจสอบกันแล้ว นะ แล้วก็สำหรับตรงบริเวณเนี่ยค่ะย่านนี้เนี่ยตรงบริเวณริมถนนเนี่ย ที่จับไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยประมาณ4รายนะคะก็จะได้รับ จับในส่วนของทางพวก ตามร้านค้าต่างๆนะคะก็คือเป็นการสุ่มตรวจละครั้งนี้ยอมรับเลย เป็นเจ้าหน้าที่ของแรงงานนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของแล้วก็จะนำตัว ชาวต่างด้าวนะคะไป ที่สถานีตำรวจนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือ ทาง เจ้าของร้านน่ะเขาก็ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วแหละ แต่ในส่วนของเอกสารต่างๆก็ต้องทำการตรวจสอบกันต่อไปค่ะ ทีนี้ว่าในการลงพื้นที่มาในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมตรงบริเวณที่ว่างเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยเมื่อกี้นี้เนี่ยออยมีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่เทศกิจคือโชคดีมากที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยเขาเนี่ยลงพื้นที่พอดีแล้วทางเจ้าหน้าที่ของกรมแรงงานแล้วก็ของทางภาคประชาชนเนี่ยของทางสปปสเนี่ยก็ได้ทำการล่อซื้อคุณผู้ชม ก็พบเป็นเหมือนกับเป็นร้านขายสิ่งผิดกฎหมายพวกบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็ ลองสุ่มตรวจดู นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของคนขายซึ่งเป็นชาวต่างด้าว เป็นชาวต่างชาติเจ้าหน้าที่แรงงานก็นำตัวไปที่โรงพักในขณะเดียวกันของอะค่ะคือเขาขายตรงบนทางเท้าแบบนี้คุณผู้ชม มันผิดกฎอยู่แล้วทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยเขาก็ได้อายัด สินค้าไปเมื่อสักครู่นี้ออยมีโอกาสได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เทศกิจถามบอกว่ามีการจับกุมเนี่ยเยอะไหมที่ขายตรงบริเวณทางเท้าพบคนไทย ขายของบริเวณทางเท้ากี่คนแล้วก็ พบชาวต่างด้าวเนี่ยขายของบริเวณทางเท้าเนี่ยเยอะบ้างไหมทางเจ้าหน้าที่เทศกิจบอกว่า มีเยอะนะแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่ตัวของเขาอ่ะ มาจับ
เป็นเอกสารที่ถูกต้องว่าง่ายเจ้าที่ตรวจสอบแล้ว
มาทำหน้าที่เราเจอทางเจ้าหน้าที่ของกรมแรงงานพอดีแล้วบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ของกรมแรงงานเนี่ยกำลังนำตัวของชาวต่างด้าวนะคะ ไปที่โรงพัก นะ วันนี้ประมาณกี่คนพี่ เท่าไหร่นะ21คน
รวมทั้งตลาดด้วยนะ
รวมทั้งตลาดด้วยวันนี้จับกันทั้งหมด21คนคุณผู้ชม
เรามีหน้าที่ยืนดู อ่า
21คนอันนี้นี่ก็คือเข้าไปจับในห้างดังกลางกรุงด้วยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยออยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้กับคุณผู้ชมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับในเรื่องของกฎต่างๆด้วย
แต่จะหมดแล้วแบบเราไม่ได้มาจับเองนะคะ อันนี้อันที่สามนะก่อนหน้านี้ไปละ2 คันนะคะ ที่เราไว้ให้ดูเนี่ยคือเราจะจบภารกิจแล้วค่ะ
สำหรับตรงบริเวณ ตลาดดังนะคะขายส่งสินค้าดัง
ที่สามนะ
กลางกรุงแห่งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการ จับกุม ชาวต่างด้าวนะคะทั้งหมด 21 รายในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องขออนุญาตแก้ไขข้อมูลในส่วนของทางตลาด ดังย่านมีนบุรีที่ก่อนหน้านี้ออยบอกว่าประมาณ 9 รายซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยได้มีการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจับ ตรงบริเวณตลาดตรงนั้นเนี่ยได้ประมาณ 6 รายคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าเราไม่ได้เกาะพม่าแล้วนะตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะคุยกับทางพี่สิงห์ดำ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะในการ สรุปภารกิจในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่ออยขึ้นไลฟ์ให้กับคุณผู้ชมต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้คือมันจบภารกิจแล้วถึงได้ไลฟ์สดออกมาให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกัน ได้นะ แล้วถ้าเกิดใครนะมีเบาะแสเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะแจ้งมาในของทางทิศทางไทยเราได้นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นพวกเบาะแสต่างๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่ของทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาลงพื้นที่กันแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็จะลงพื้นที่มา ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ากลุ่มคนที่ลงมาทำภารกิจในครั้งนี้นะคะก็จะมี กลุ่มของทางพี่สิงห์ดำนะคะหรือว่าคุณอานนท์กิ่งแก้วนะคะประธานของสปปสนะคะกลุ่มของสปปส แล้วก็กลุ่มอาชีวะพ่อครูวิษณุกรรมพร้อมกับ ด้วยของชุดเฉพาะกิจนะคะไตรภูมิพิพัฒน์นะคะของทางกระทรวงแรงงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็ลงพื้นที่มา พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะแล้วก็ ส่วนที่กำลังกันมาซึ่งต้องบอกเลยบอกว่าหน่วยงานที่ลงกันมาเนี่ยร่วมกันทำภารกิจในครั้งนี้เนี่ยถึง12หน่วยงานด้วยกันคุณผู้ชม วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงพื้นที่กันทั้งหมด2จุดก็คือบริเวณตลาดดังย่านมีนบุรีแล้วก็ตลาดขายส่งชื่อดังกลางกรุงนะคะ ย่านแพลทินัมค่ะ
ร้านกินวันนี้ก็โดนนะ
นะ
ไม่ใช่ไม่โดนเนี่ยตรง
ได้
ก็
เท่าไหร่
ต้องบอกเลยบอกว่า
ได้ 21 คน
ต่างด้าวที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุมไปเนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาติเลย
อ๋อนี่ ฝั่งนี้ ฟุตบาท นี่ได้ที่ไหนที่ ตลาดอะไร
ไอ้ที่เราเรียกได้ก็เลยเพราะเราดูคลิปแค่ต้องอยู่ยก
ที่อะไร
เจ้าถ้าร้านเจ๊จอยอ่ะ
นะ
ไปแล้ว
ไอ้ตอนนี้มันนี่ไงไม่ให้ฟุตบาท
บาทหลายทาง
ตอนนี้เรื่องวันนี้น่ะ ไม่ให้ที่ตังไทยเหรอ
ยังไม่รู้เลยว่าไอ้นั่นอ่ะประมาณกี่คนรู้ว่าประมาณ21 คนประมาณ 21 21 คน
ประมาณก็ได้ครับ
แล้วก็ตลาดอ่ะ6
อ๋อ
แล้วก็ที่นี่ รวมแล้วอ่ะ27 คน
ทั้งหมด 21 คนสองที่
ทั้งสองที่นะ
สองที่คือตลาดหก
ใช่
แล้วก็ที่นี่ประมาณเท่าไหร่นะพี่
6ก็14 15
15คน
ใช่ค่ะ
ที่นี่จับได้ประมาณ15คน
ทำงานด้วยความยากลำบากมากวันนี้
อ่ะ เดี๋ยวรบกวนถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นพี่สิงห์ดำแล้วแหละที่ช่วยสรุปภารกิจในวันนี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ภารกิจวันนี้นะครับตั้งแต
แป๊บหนึ่งแป๊บห่นึ่งพี่
บ่ายโมง
เดี๋ยวหนู เสียงดังมาก แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูขอเอาไมค์ก่อน
เหนื่อยมากพี่ถึงนานเหนื่อยไหมทำกับข้าวเสร็จแล้วต้องมาไล่จับพม่าอีกเนี่ย ตอนนี้อยู่ประตูน้ำอ่ะ
อ่ะพี่สิงห์ดำถึงเลย
ผู้ตรวจมาไหมครับคุณมัน ผู้ตรวจมาไหมครับ
ไปแล้วนี่
มานี่เหรอ
มาแล้วมาสัมภาษณ์นี่เสร็จก็มา
ฮะ สัมภาษณ์ตอนไหน
สัมภาษณ์ข้างหน้า แล้วแกก็มาอีก
มาที่สน.ใช่ไหม
แกบอกเดี๋ยวนั่นแกเอารถไปเก็บแล้วก็มา
อ๋อก็เดี๋ยวออยตามไปสน.ไหม
เพราะเมื่อกี้แกบอกแกมาเนี่ยก็วันที่วันเดินไปหาแกไง ที่คนไหนอ่ะ คนต้องเป็นคนพาไปเซเว่น
ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยว
นี่สรุปนะครับพี่
สรุป
ได้ฟัง
เดี๋ยวแกไปที่นู่นขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูรอได้
สรุปวันนี้ตั้งแต่
ไม่สรุปเลย
ยัง สรุปนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับตั้งแต่ 13.00 น.คือบ่ายโมงตามเวลานัดหมายของ จัดหางานแล้วก็มีตำรวจนครบาลด้วยนะครับ บก.3นะครับ ทีนี้ ไปที่ตลาดแถวมินบุรี นะครับซึ่งเป็นตลาดเนี่ยตลาดใหญ่มาก มีชาวบ้านมีพี่น้องประชาชนเนี่ยร้องเรียนผ่านทางพวกเรามานะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าในนั้นเป็นร้านของต่างด้าวนะประมาณ 50-60 ร้านนะ มีร้านของคนไทยอยู่แค่ประมาณสัก 3-4 ร้านเองนะครับตลาดแห่งเนี้ย นะ ซึ่งเราก็ไปดู เราก็ลงพื้นที่จริงซึ่งมีคนของเราลงพื้นที่จริงแล้วก็มีการซื้อจริงลองซื้อดู ก็ปรากฏว่า ในสลิป การโอนเงินเนี่ยเป็นของ ชื่อของคนชาติอื่นทั้งนั้นเลยนะครับของต่างด้าวทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีชื่อของคนไทยเลยนะครับแล้วก็ ผมก็มาเดินตรวจดูมาเดินลงพื้นที่ดูนะครับลงพื้นที่ดูก็ปรากฏว่าเป็น ส่วนมากนะเป็นชาวเขมร นะแล้วก็ปนไปด้วยพม่า นะ ที่ตลาดแห่งเนี้ย เวลา เรานัดหมายกับเจ้าหน้าที่ลงนะครับวันนี้ผมนัดหมายไว้กับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วลงไปเนี่ย ปรากฏว่า จับได้ไม่กี่คนเองนะครับประมาณ6 คน นะครับ6 คนเนี่ย มันเป็นจำนวนที่น้อยมาก นะครับเป็นจำนวนที่น้อยมากซึ่งไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะผมบอกเลยนะ ผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยที่ต้องได้รับความเดือดร้อนจาก การแย่งอาชีพสงวนของคนไทย นะผมก็เป็นห่วงเรา แม้จะไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยนะครับแต่เป็นหน้าที่ของประชาชน นะที่อยากจะรักษาอยากจะเก็บอาชีพ ไว้ให้พี่น้องคนไทยนะครับ ยังมีพวกต่างด้าวมีพม่านะที่ออกคลิปอัดคลิปนะบอกว่าเพราะคนไทยขี้เกียจ คนไทยไม่ทำงาน แล้วก็ด่าสารพัด นะครับผมว่า ถึงแม้คนไทยไม่ทำงานนี่ก็คือแผ่นดินไทยนะครับที่นี่คือแผ่นดินไทยที่นี่คือประเทศไทยเขาจะทำหรือไม่ทำไม่ได้หนักหัวใครเลย นะครับไม่ได้หนักหัวต่างด้าวเลย นะครับเขาจะไม่ต้องทำก็ได้คนไทย แต่นั่นหมายถึงว่ากฎหมายยังไม่อนุญาตให้ต่างด้าวทำในอาชีพสงวนของคนไทย นะครับ เพราะฉะนั้น แม้นวันนี้ต้องทำงานด้วยความยากลำบากนะครับ ที่ ตลาดแถวมีนบุรีเนี่ย เสร็จจากมีนบุรีนะครับเราก็มาที่แถวย่านประตูน้ำซึ่งเป็นใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครเลย นะครับ ซึ่งเป็นห้างที่แบบต่างด้าวเยอะมากนะครับขึ้นไปตรงไหนเจอตรงก็เจอตรงนั้นนะครับ พอเราเข้าไปเนี่ยบางคนก็จำพวกเราได้นะครับก็เลยก็ชิ่งหนีนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ นะบางทีก็เจ้าหน้าที่ก็เราก็ต้องเห็นใจเขานะครับเพราะว่า กว่าจะตรวจเอกสารกว่าจะทำโน่นกว่าจะทำนี่บางทีลูกจ้างก็โทรหาเจ้านายโทรหานายจ้าง นายจ้างก็บางทีก็ไม่มาบางทีก็ส่งไอ้โน่นส่งไอ้นี่มาให้นะครับปรากฏว่าที่ห้างเนี่ย ได้กี่คนอ่ะ ได้15 คนไหม นะครับประมาณ15 คนแล้วก็ที่โน่น6นะครับวันนี้ ก็มันก็ไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันน้อยมากน้อยจริงๆเลยนะครับ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยครับยังอยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็น มาทำอาชีพค้าขายมาทำอาชีพ เป็น คือหลายๆอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะครับ มันไม่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งพวกเรา ก็เต็มที่แล้วนะครับพวกเราจัดเต็มที่แล้วพวกเราทำเต็มที่แล้วแม้แต่ต้องเดินนะครับป่านนี้แล้วนะ เราก็ยังพาเจ้าหน้าที่เดินเจ้าหน้าที่ก็เต็มที่กับพวกเรา นะครับวันนี้จัดหางานนะครับก็เต็มที่กับพวกเราคือ เขาก็เดินกับพวกเราเราจะพาไปไหนเขาก็ไปหมดเราพาไปตรวจสอบตรงไหนก็ไปนะครับ แต่มันยาก มันลำบากเพราะว่ามีคนไทย นะครับมีคนไทยบางคนนะครับให้ทายต่างด้าวแล้วก็เป็นนอมินีนะครับพอ ต่างด้าวโดนจับปั๊บคนไทยก็ มาแสดงตัวเป็นนายจ้างนะครับทั้งที่สภาพบางคนนะไม่น่าจะเป็นนายจ้างได้ นะครับสภาพลูกจ้างกับนายจ้างนะแต่งตัวบางทีสภาพมันผิดกัน นะแต่ว่ากฎหมายเขาไม่ได้ดูที่การแต่งตัวนะครับกฎหมายก็ดูที่ work permit หรือดูที่ name list นะครับ คือหลายอย่างนะครับพี่น้องนะวันนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบ ไอ้นี่มากเลยนะแบบว่า ล้ามากเลย นะ หนึ่งนะเจ้าหน้าที่ที่โน้นนะไปเยอะมาก นะครับที่ แถวมีนบุรีนะ ไปเยอะจริงๆครับแต่ประสิทธิภาพการทำงานนะผมว่าต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่ นะครับเรื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เรียนให้กับทางผู้ตรวจการเนี่ยนะครับทางของกระทรวงแรงงานเนี่ยทราบ นะครับว่า เจ้าหน้าที่บางคน ปฏิบัติตัวแบบไหนนะครับซึ่งเราได้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับคือการทำงานของเจ้าหน้าที่ ไม่เต็มที่แต่เหมือนกับที่เราไปยืนเฝ้ายืนรอตากแดดนะยืนรอตากแดดตากความทนต่อความร้อนเนี่ยก็อยู่ใต้ต้นไม้อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ แดดก็ส่องเข้ามานะครับแต่เมื่อเรารอเจ้าหน้าที่เมื่อเจอเจ้าหน้าที่เราดีใจนะที่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาเยอะนะครับแต่ประสิทธิภาพนะก็ต้องปรับปรุงกันนิดนึงนะครับแต่วันนี้ทาง จัดหางานจริงๆแล้วนะครับเขาก็เต็มที่กับเรานะป่านนี้เขาก็ยังเดินตรวจอยู่เลยนะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เราทำท่าจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่า สายของเราบอกว่าเขารู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่นะ ก็เลยพากันชิ่งหนีหมดเลยตอนนี้นะครับที่ห้างที่เราจะไปนะครับ ใช่ไหม เนี่ยทางดินเขาก็ไปมานะครับ ก็ทางนี้เราอยู่ตรงนี้ทางโน้นก็โทรบอกหมดเลยนะครับก็วันนี้ก็ฟาว ไปอีกที่หนึ่งไม่ได้เพราะว่าวันนั้นที่เราไปจับมาเนี่ยไปออกข่าวไปสื่อข่าวไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้ ต่างด้าวกลับมาทำงานเหมือนเดิมซึ่งทางผู้ตรวจ การที่กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ ข้องใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะ ไปดูอีกสักครั้งหนึ่งนะท่านบอกนะแต่ว่าบังเอิญว่าเราผ่านจุดนี้แล้วก็มีต่างด้าวขายของอยู่ที่นี่นะหลายคน ก็ต้องเอาตรงนี้ก่อนพอตรงนี้ปั๊บข้างในเขาก็ โทรแจ้งกันก็ปรากฏว่า เข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ พอดีมีเทศกิจระหว่างที่เรา ชี้เป้าจับกุมอยู่นี่นะครับมีเทศกิจมานะมีเทศกิจมาแล้วก็ ผมก็เลยสะกิดบอกเทศกิจว่าเดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่จัดหางานเนี่ยเขาจับตัวไปเนี่ยก็ เทศกิจเนี่ย ก็ไปยึดของได้เลยนะครับก็เป็นการทำงานเป็นบูรณาการโดยอัตโนมัติโดยบังเอิญใช่ไหมโดยความบังเอิญนะครับก็ วันนี้ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยังได้คนแต่ว่ายังได้ไม่ ขนาดถึงพึงพอใจ
ไม่ตามเป้าที่ต้องการ
ไม่ได้อย่างที่ต้องการของพี่น้องประชาชนมากกว่า
เออ ครับ
ไม่ใช่เพราะความต้องการของพวกเรา
ครับ
นะครับ เป็นแต่ว่าเรา ไม่ได้ตามที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับพี่น้องประชาชนต้องการบอกว่าจะให้ได้เยอะๆนะครับแต่ว่าเราเต็มที่แล้วเราก็ทำเต็มที่เราก็อัดเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็เหนื่อยล้านะครับนี่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
ใช่เข้าเช้าเลย
เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอไลน์พี่เลยได้ไหมคะเผื่อได้แบบ
โอเคนะครับ FC ทุกท่าน
ใช่
ก็มาที่นี่ ปิด ครับพี่
พอดีว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูจะได้ตามพี่ไปหรือเปล่า
ไม่
พูดเลย
พูดอะไรอะพี่
พูดใส่ไปด้วยเลย
พูดอะไร ก็นี่ครับวันนี้ก็อย่างที่พี่สิงห์ดำได้อธิบายนะครับ FC ทุกท่านที่ได้ยินนะก็ถึงบอกว่าวันนี้ก็พวกเราก็ทำตั้งแต่เช้ายันมืดเลยไปหลายที่มากตั้งแต่มีนบุรีนะตลาดอะไรนะ มีนบุรีตลาดอะไรนะ
ไม่เป็นไรตลาดอะไร
นั่นแหละ ครับแล้วจนมาถึงที่นี่แพลทินัมแล้วก็ตรงข้ามแพลทินัมเนี่ยก็คือเรากันตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยก็เต็มที่กันแล้วก็เจ้าที่มาจำนวนเยอะมากนะครับก็วันนี้ก็ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราก็ทำเต็มที่เพื่อผลประโยชน์รักษาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้ก็ FC ทุกคนนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวค่อย ฝากติดตามนะเรามาเจอกันใหม่ใน ภารกิจต่อๆไปนะครับครับผมว่าสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วอ่ะไส้จะขาดแล้วนะเวลานี้ใช่ไหม
ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่านี่ก็ถือว่าจบภารกิจแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวออยจะรายงานให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันไปอีกครั้งหนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ